ม.ราชภัฏอุบลราชธานีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่แม่ดีเด่นราชภัฏประจำปี 2563 จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมจิตอาสา 12 สิงหาคม 2563 รักเอ่ยรักลูก อุบลราชธานีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลปะอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยเป็นศูนย์นำร่องแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี เชิญร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2563 พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่แม่ดีเด่นราชภัฏอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช 2563
และไปยังโต๊ะเพื่อลงนาม
ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2563 พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่แม่ดีเด่นราชภัฏประจำปีพุทธศักราช 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุปิยาทาบทา ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ในนามคณะกรรมการดำเนินงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2563 เปิดเผยว่า เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของแม่ จึงได้กำหนดจัดงานวันแม่แห่งชาติมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยในปีพุทธศักราช 2563 นี้ ได้กำหนดจัดงานวันแม่แห่งชาติขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในฐานะทรงเป็นแม่แห่งชาติ เพื่อประกาศเกียรติคุณ แม่ดีเด่นราชภัฏให้เป็นที่ปรากฏ รวมทั้งเพื่อให้ลูกได้สำนึกถึงพระคุณของแม่ และตระหนักในหน้าที่ของลูกที่พึงปฏิบัติต่อแม่ ตลอดจนแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่าน อีกทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป ในการจัดงานในครั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้คัดเลือกแม่ดีเด่นราชภัฏจำนวน 19 ท่าน โดยแบ่งเป็น 4 ประเภทได้แก่ แม่ดีเด่นราชภัฏประเภทแม่ของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย แม่ดีเด่นราชภัฏประเภทแม่ของอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แม่ดีเด่นราชภัฏประเภทแม่ที่เป็นพนักงานในมหาวิทยาลัย แม่ดีเด่นราชภัฏประเภทแม่ของพนักงานในมหาวิทยาลัย ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกทุกท่านล้วนเป็นผู้ที่มีคุณงามความดีและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมจิตอาสา 12 สิงหาคม 2563 รักเอยรักลูก เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นะครับการจัดกิจกรรม จิตอาสา
นายสุภสิทธิ์ ก.เจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายเกริกชัยผ่องแผ้ว ปลัดจังหวัดอุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมจิตอาสา 12 สิงหาคม 2563 รักเอยรักลูก เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ณ ห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวจะมีการกำหนดขึ้นในวันพุธที่ 12 สิงหาคม 2563 มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ปลูกป่าที่บ้านยางน้อย ตำบลเกาะเอ อำเภอเขื่องใน และบริเวณพื้นที่เกาะดอนมดแดง ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีกิจกรรมพร้อมทั้งให้ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ และเน้นย้ำภายใต้การจัดกิจกรรม ให้มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรอง พร้อมทั้งต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาขณะร่วมกิจกรรมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 อีกด้วย จังหวัดอุบลราชธานีจึงขอเชิญชวนข้าราชการจิตอาสาพระราชทานเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยสำหรับการแต่งกายบุคคลทั่วไปชุดสุภาพโทนสีฟ้าส่วนจิตอาสาพระราชทานเสื้อโทนสีฟ้าหมวกผ้าพันคอและบัตรจิตอาสา
ที่ ศูนย์ในการเรียนจิตอาสากำหนดนะครับ สีหวงนะครับ ทางศูนย์ในการดำเนินการ ใน
อุบลราชธานีเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ตำบลปะอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยเป็นศูนย์นำร่องแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในระดับชุมชนและหมู่บ้าน
ญัติการไกล่เกลี่ยและข้อพิพาท พ.ศ.
ที่ศาลาอเนกประสงค์หนองบึง บ้านปะอาว ตำบลปะอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อน การดำเนินการตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในกระบวนการแก้ปัญหาข้อพิพาทในชุมชนตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 และเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลปะอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนนำร่องแห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี โครงการดังกล่าวสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาระบบงานยุติธรรมชุมชน อันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ไปสู่ประชาชนในระดับชุมชน หมู่บ้าน อันจะเป็นการเพิ่มช่องทางในการช่วยเหลือประชาชน ให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้โดยง่าย สะดวกและรวดเร็ว โดยสร้างกลไกให้ชุมชนสามารถดำเนินการขับเคลื่อน และบริหารจัดการความขัดแย้งในพื้นที่ได้ด้วยตนเอง ทางด้านสถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นางวรัญญาสุรินทร์สิริรัตน์พยาบาลประจำภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานี สภากาชาดไทยเปิดเผยว่าสถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาตลอดเดือนสิงหาคม 2563 ณ สถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 สถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดขึ้นตลอดทั้งเดือนสิงหาคม 2563 เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริจาคโลหิตได้เพิ่มมากขึ้น ให้ประชาชนหันมาบริจาคโลหิตเป็นประจำทุก 3 เดือน อีกทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้มีส่วนช่วยสังคม ด้วยการบริจาคโลหิต ด้วยความสมัครใจเป็นการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ซึ่งนอกจากนี้การบริจาคโลหิตนอกจากจะได้กุศลเพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์แล้ว ยังเป็นการผลัดเซลล์เลือดส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง มีผิวพรรณที่สดใส และยังได้ตรวจเลือดของตนเองได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนบริจาคโลหิตต้องนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย 6 ชั่วโมง รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง รับประทานอาหารมื้อหลักก่อนมาบริจาคโลหิต หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง หลีกเลี่ยงชากาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนบริจาค และงดสูบบุหรี่ก่อนหลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรัญญาสุรินทร์ศิริรัตน์นะคะ พยาบาลประจำห้องเจาะเก็บบริจาคห้องเจาะเก็บภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ เราจะขอเชิญประสบนิกรชาวไทย น้อมจิตบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษาในวันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมวันแม่นะคะ ก็จะจัดในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีก็ขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสุขภาพดีนะคะ มาร่วมกิจกรรมวันแม่กันนะคะค่ะ โดยดูแลตัวเองกินอาหารรับประทานอาหารระหว่างมื้อนะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีสุขภาพดีไม่รับประทานยาต่างๆนะคะ ทางภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบลก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกิจกรรมตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ
พิธีรับถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมืองต้นแบบวัฒนธรรมการอ่านประเภทส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่านยอดเยี่ยม ประจำปี 2562 ในวันที่ 11 สิงหาคม 2563 ณ ศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีลงพื้นที่เหตุบ้านทรุด ถนนพรหมราชหลังจากได้รับแจ้งจากประชาชนผ่านไลน์แอดโดยนายกสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนำเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรวจสอบเหตุเบื้องต้นโชคดีที่คนในบ้านปลอดภัยและได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักการช่างเข้าตรวจสอบอาคารเพื่อความปลอดภัยและช่วยเหลือเบื้องต้นต่อไปหากเกิดเหตุเพลิงไหม้สาธารณภัยแจ้งด่วน 045 245 500 หรือ 199 ตลอด 24 ชั่วโมง องค์การบริหารส่วนตำบลโนนโหนนและองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองได้นำประชาชนจิตอาสาพระราชทานเข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่ 31 ณ กรมทหารพรานที่ 23 อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีวันที่ 7-9 สิงหาคม 2563 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีโดยกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์เจ้าหน้าที่ปกครองระดับจังหวัดอำเภอผู้แทนภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองให้ใช้สถานที่เล่นการพนันชนไก่หรือกัดปลาพร้อมตรวจรับรองสถานที่เล่นการพนันชนไก่ที่ขอต่ออนุญาตของนางจิราพรศรีบุระตำบลระเว นางวันธนีสุดสุขตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหารและนายสำเร็จประลมจิตตำบลช่องเม็กอำเภอสทินธรรวม3รายซึ่งคณะกรรมการได้แนะนำข้อบกพร่องที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบเพื่อให้แก้ไขปรับปรุงให้ตรงตามระเบียบต่อไป เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญชวนเยาวชนประชาชนร่วมโครงการดนตรีเพื่อเยาวชนและประชาชนครั้งที่ 2 เพื่อเป็นการเปิดเวทีการแสดงให้แก่เยาวชนและประชาชนโดยจัดกิจกรรมการประกวดดังนี้การประกวดร้องเล่นเต้นรำทาเลนต์การประกวดแดนเซอร์ประกอบดนตรีณถนนคนเดินเทศบาลนครอุบลราชธานีสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2563 ณ สำนักการศึกษาชั้น 2 เทศบาลนครอุบลราชธานีสอบถามเพิ่มเติมโทร 086-358-8575 ขอแสดงความยินดีกับน้องป๊อปเปอร์ผ่านการคัดเลือกเป็น BNK48 รุ่นที่ 3 น้องเป็นชาวอุบลราชธานีลูกแม่ไซงามเบญจมมหาราชชวนโอตะอุบลไปรายงานตัวกันที่ Facebook www.facebook.com/bnk48official.popper นางพิชยาเมืองเนารองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายดุสิตสิงห์คีรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 พร้อมคณะจัดทอดผ้าป่าสามัคคีที่วัดสว่างท่ากลุ่มตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีพุทธศาสนิกชนหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในพิธีกว่า 100 คนทั้งนี้เพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างกุฏิพระและก่อสร้างกำแพงรั้วระหว่างวัดกับโรงเรียนเพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับคณะสงฆ์ในการจัดประชุมเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆซึ่งการจัดทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้ยอดทั้งสิ้น 329,843 บาทโดยมีพระครูวรดิตศาสนธรรมเจ้าอาวาสวัดสว่างท่ากลุ่มเป็นผู้รับมอบและมอบทุนการศึกษาเป็นทุนเรียนดีเด็กเก่ง 11 ทุนทุนละ 1,000 บาทมอบทุนสำหรับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทุนละ 500 บาทอีกจำนวน 22 ทุน คุณหมอชวนทำดีบริจาคโลหิตเนื่องในวันแม่แห่งชาติจะมาเดี่ยวหรือควงคู่คุณแม่มาก็ได้ได้ทำบุญช่วยชีวิตผู้ป่วยและยังได้เสื้อที่ระลึกสีฟ้าสดใส วันที่จัดกิจกรรมในวันอังคารที่ 11 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 6 อาคาร 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ นายยงยุทธนาคแดง รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวย ครั้งที่ 14 จังหวัดอุบลราชธานี หมวดอักษรกไก่สฤษีกิจการกำไรดีเกษมศรีทวีคูณจำนวน 301 หมายเลข ซึ่งเป็นการเปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวยครั้งแรกหลังจากได้หยุดการจัดกิจกรรม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยมีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมประมูลในวันแรกอย่างคึกคักภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ซึ่งการประมูลครั้งนี้มีผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าจำนวน 201 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,648,000 บาท นายคมกฤษชินชนะพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีเยี่ยมให้กำลังใจผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานีและตัวแทนพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีจังหวัดอุบลราชธานีที่ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าภายในงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีประจำปี 2563 ณ อาคารชาแรงเจอร์ 2-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีและได้อุดหนุนสินค้ากับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานีให้การสนับสนุนส่งเสริมผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้ 34 รายร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้าภายในงานระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 สิงหาคม 2563 ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำ รวมถึงราคาน้ำมันกันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 29,800 บาท ขายออก 29,900 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 29,258 บาท 80 สตางค์ ขายออก 30,400 บาท ขอบคุณ www.glowtrader.or.th
ราคาน้ำมันดีเซล 22 บาท 29 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 14 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 38 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 21 บาท 65 สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มาจาก oilthai.blogspot.com
ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:27 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:42 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลและเพจโสภณเคเบิลทีวีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้ หนูจะเชื่อฟังคำสอนแม่ หนูจะตั้งใจเรียน ช่วยแม่ทำงานบ้าน หนูรักแม่นะคะ
สิ่งใดๆโลก
I love mom. 我爱妈妈。私はお母さんが大好きไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ภาษาอะไร หนูก็รักคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันแม่ปีนี้ น้องหยกจะตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่ น้องหยกอยากให้คุณแม่มีความสุขมากๆ และก็ขอให้คุณแม่น้องหยกมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ หนูรักแม่นะคะ
ปล่อยมามี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรนาถกุณาลี ชื่อเล่นชื่อน้องเบล อายุ 8 ปีค่ะ ในวันแม่ปีนี้ หนูขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง อยู่กับหนูนานๆเลยนะคะ ในวันแม่ปีนี้ หนูเลือกที่จะทำการ์ดให้แม่ เพราะว่าประหยัดเงินทำเองได้ แม่จะได้ดูนานๆ นี่ไงคะ หนูตื่นมาทำแต่เช้าเลย แม่ต้องเซอร์ไพรส์หนูแน่ ๆ เลยค่ะ Happy Mother's Day หนูรักแม่นะคะ บ๊ายบาย
ผมเด็กชายคทายุทธสาวันดี ชื่อเล่นนินจาครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์อยู่ป.4/9 วันนี้ผมจะมาบอกรักแม่ รักแม่ที่สุดเลยนะคะ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรา เป็นผู้เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กจนโต เป็นผู้ให้ข้าวเรากินนะคะให้เงินเราไปใช้ที่โรงเรียน รักแม่ที่สุดเลยนะ
ค่ะก็เนื่องจากในโอกาสวันแม่แห่งชาติปีนี้นะคะเอิญก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยนะคะที่เอิญได้อยู่ที่ประเทศไทยอยู่กอดหม่าม้าแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาในทุกๆปีเนี่ยเอิญก็จะเรียนหนังสืออยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็ถึงจะคิดถึงกันก็ได้แต่วิดีโอคอลเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็โทรหากัน แต่ยังไงก็ตามนะคะทุกวันเลยก็จะเปรียบเสมือนวันแม่เพราะว่าก็อยู่ในใจเอิญเสมอค่ะ แล้ว เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะคะเอิญก็อยากจะอวยพรให้แม่ๆทุกคนเลยรวมถึงมาม่าเอิญด้วยนะคะ ให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆหลานๆต่อไปนานๆนะคะแล้วก็อยากจะให้หม่าม้าเนี่ยเห็น เอิญประสบความสำเร็จก่อนในวันข้างหน้า และเอิญสัญญานะคะว่าเอิญจะเป็นเด็กดี จะรักหม่าม้าทุกวันและตลอดไปค่ะ